หลังจากที่ทิพย์ห่างหายไปนานนะคะ ทิพย์ก็อยากจะมาบอกสูตรวิธีการลดน้ำหนักอีกเหมือนเดิมนะคะ ว่าใน 1 วันเนี่ยทิพย์กินอะไรไปบ้าง น้ำหนักถึงลดได้ 10 โลภายใน 1 เดือนนะคะ ซึ่งวิธีการลดน้ำหนักเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องอดอาหารหรือทำ IF ก็ได้นะคะทุกคน คือกินให้ครบ 3 มื้อเลยนะคะ แล้วก็ให้ตัดจบมื้อเย็นเนี่ยหลัง 5 โมงเย็นหรือ 6 โมงเย็นเป็นอย่างช้านะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้ที่มีเทคนิคอะไรมาฝากคะ
เมนูวันนี้ของทิปก็จะเป็นเมนูผัดเต้าหู้แผ่นใส่กับถั่วงอกนะคะ ซึ่งจะเป็นเมนูที่หลายๆ คนรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันดีเนาะเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะหู้แผ่นหรือเต้าหู้เหลืองเนี่ยหลายคนก็คงรู้จักกันดีนะคะ ว่าทำจากอะไร เขาทำจากถั่วเหลืองนะคะ ทุกคนซึ่งประโยชน์เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็ล้างถั่วงอกให้สะอาดทิพย์ก็จะแช่น้ำไว้เลยนะคะ แล้วก็จะมีต้นหอม 2-3 ต้นไว้โรยเวลาที่เราผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน แล้วเราก็ตั้งกระทะได้เลยนะคะ ทุกคน พอกระทะร้อนเนี่ยเราก็จะใส่น้ำมันลงไป น้ำมันที่ทิพย์ใช้นะคะ จะเป็นน้ำมันมะพร้าวทำอาหาร น้ำมันมะพร้าวทำอาหารเนี่ยจะไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็เมื่อถูกความร้อนนะคะ จะไม่เปลี่ยนเป็นไขมันทรานส์มีสารกันเสียแล้วก็ไม่มีสารก่อให้เกิดมะเร็ง แล้วก็ทนความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วยังเป็นไขมันดีจะไปช่วยเพิ่มไขมันดีในร่างกายของเรานะคะ จึงเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะลดน้ำหนัก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็คือกินตามความเหมาะสมด้วยนะคะ พอกระทะร้อนนะคะ ทิพย์ก็จะใส่เต้าหู้ลงไปเลยนะคะ ส่วนตัวทิพย์เองเนี่ยทิพย์จะทอดเต้าหู้แผ่นให้เหลืองกรอบก่อนนะคะ เสร็จแล้วทิพย์ก็จะใส่กระเทียมลงไปทีหลัง อันนี้แล้วแต่ใครชอบแบบไหนก็คือทำไปเลยนะคะ กระเทียมได้ที่แล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วเนี่ยทิพย์ก็จะใส่ถั่วงอกลงไปเลยนะคะ ทุกคนในเต้าหู้แผ่นเนี่ยจะมีโปรตีนจากถั่วเหลือง รวมถึงกรดอะมิโนต่างๆ กรดไขมัน แล้วก็โอเมก้า 3 ซึ่งล้วนเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะทุกคน และในเต้าหู้ทุกประเภทเนี่ยจะให้แคลอรี่ที่น้อยกว่าอาหารที่ให้โปรตีนแบบเนื้อสัตว์นะคะ คือพูดภาษาบ้านๆเราก็คือว่าโปรตีนในเต้าหู้เนี่ยจะช่วยลดน้ำหนักได้ดีกว่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะคะ ใครชอบแบบไหนก็ปรุงตามใจชอบได้เลยนะคะ ทุกคนว่าถั่วงอกให้อะไรแก่ร่างกายนะคะ ในถั่วงอกนี่จะมีสารอาหารหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนกรดอะมิโนแคลเซียม หรือสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆนะคะ ทุกคน ถั่วงอกเนี่ยยังช่วยลด เสี่ยงโรคเรื้อรัง อย่างเช่นโรคเบาหวานโรคมะเร็งบางชนิดนะคะ จากนี้นะถั่วงอกยังให้พลังงานที่ต่ำจึงเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะลดน้ำหนัก และก็คนที่ต้องการควบคุมอาหารนะคะคนจะเห็นว่าทั้งเต้าหู้แผ่นแล้วก็ถั่วงอกเนี่ยให้ประโยชน์แก่ร่างกายเราเยอะมากๆเลยนะคะ นอกจากจะช่วยในเรื่องการลดน้ำหนักแล้วเนี่ยยังให้คุณค่าทางอาหารต่างๆ มากมายเลยนะคะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ทุกคนเมนูถั่วงอกของทิพย์คือน่ากินมากๆเลย เป็นเมนูมื้อแรกของทิพย์นะคะ ก็คือจะกินประมาณ 10 โมงนะคะ ตัดมาเมนูมื้อเย็นของทิพย์ก็จะเป็นต้มถั่ว5สีกินแทนมื้ออาหารเย็นนะคะ วันนี้ทิพย์เพิ่งต้มเสร็จสดๆร้อนๆเลย ก็จะกินกันแบบร้อนๆเลยนะคะ ทุกคน จะบอกทุกคนว่าทิปแอบใส่กล้วยน้ำว้าลงไปด้วยนะรอบนี้เป็นกล้วยน้ำว้าที่ทิปต้มเสร็จแล้วนะคะ ก็คือใส่ผสมลงไปในถั่ว5สีเลย แล้วก็ทิปใส่น้ำเต้าหู้ที่ไม่มีน้ำตาลลงไปนะคะ ทุกคนกินแบบร้อนๆแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนขอบอกก็ก่อนนอนทิปก็จะชงชาหมี่เฟยดื่มก่อนนอนทุกวันเลยนะคะ ทุกคนชาตัวนี้จะช่วยเร่งระบบการเผาผลาญแล้วก็ช่วยดีท็อกระบายขับถ่าย ทุกคนทำแบบนี้น้ำหนักก็ลงแล้วค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะสำหรับคลิปนี้ทิปคงต้องไปแล้วค่ะ